สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมพระเครื่องทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับออกในปี 2506 สำหรับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับท่านเป็นอาจารย์ของตีใหญ่ จอมโจรในอดีตนะครับ แล้วท่านนะครับยังเป็นเจ้าของยันตะกร้อนะครับที่เด่นในเรื่องของการอยู่ยงคงกระพันนะครับ สำหรับยันตะกร้อนะครับที่อยู่ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นยันที่หลวงพ่อสุดได้ปลุกเสกขึ้นมาโดยตอนปลุกเสกนั้นนะครับหลวงพ่อท่านได้ลงคาถาอาคมโดยใช้ภาษาขอมภาษาเขมรและภาษาลาวนะครับ โดยที่บทสวดที่ท่านสวดนะครับมีใจความว่า จะกระสุนก็ดีจะไฟก็ดีก็ไม่สามารถจะทำอะไรเนื้อหนัง และกระดูกได้ นอกจากนี้ยันตะกร้อยังเป็นที่กล่าวขานและเป็นที่นิยมนะครับในชาวจังหวัดสมุทรสาครอีกด้วยนะครับ เรามาดูจุดสังเกตนะครับในเหรียญรุ่นนี้กันนะครับว่ามีวิธีการดูอย่างไรบ้างนะครับ จุดแรกนะครับสังเกตบริเวณเส้นผมนะครับ จะเป็นเส้นเรียวคมๆนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนครับ ในบริเวณที่ผมวงไว้นะครับจะสังเกตว่าจะมีเส้นนะครับบางๆคมๆนะครับวิ่งอยู่นะครับ สังเกตที่ปลายจีวรนะครับจะเป็นเส้นเรียวคมนะครับ ที่ใบหูของหลวงพ่อนะครับจะมีติ่งยื่นออกมานะครับเป็นติ่งเล็กๆคมๆครับ เปลือกตานะครับและลูกตาหลวงพ่อนะครับจะมีความคมชัดครับ สังเกตที่ตัวรอเรือนะครับจะมีติ่งคมๆนะครับอยู่ มาดูด้านหลังเหรียญกันบ้างนะครับ จุดแรกเลยนะครับที่ใช้เป็นจุดสังเกตนะครับก็คือหูเหรียญนะครับ หูเหรียญนะครับจะมีเนื้อปิ้นนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ในบริเวณที่ลูกศรกระพริบนะครับจะมีเส้นซ้อนอยู่นะครับ บริเวณ ขอบด้านในของเหรียญนะครับ สังเกตที่งองูนะครับและสระอานะครับจะมีติ่งคมๆอยู่นะครับ สังเกตที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ที่ลูกศรชี้นะครับ จะเป็นร่องเส้นลึกคมๆครับ บริเวณหลังเลข6นะครับ จะมีขีดคมๆอยู่ครับ สำหรับขอบตัดนะครับ จะเป็นขอบตัดยุคปัจจุบันนะครับ แบบมีร่องรอยการตัดครับ สำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับ เด่นในด้านคงกระพันชาตรีเป็นเลิศนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีของปลอมนะครับเลียนแบบเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่จะสะสมเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะต้องดูความคมชัดนะครับ อักขระต่างๆของเหรียญนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปี 2506 จังหวัดสมุทรสาคร สวัสดีครับ